ท่องเที่ยวธรรมชาตินะ สัปดาห์นี้ครูพามาเที่ยวน้ำตกนะคะ เนื่องจากว่าฝนมันจะตกไม่รู้ว่าจะทันไหม แต่ก็ทำตามสัญญานะคะว่าจะพามาดู ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติดูธรรมชาติสวยงาม ฝั่งขวามือก็เป็นเหว เหมือนท้องฟ้านะเมฆทะมึนมาแล้วนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะทำตามสัญญานะคะ ครูพามาเที่ยวนะหลังจากที่คราวที่แล้วพาไปเที่ยวที่อ่างน้ำผุดแล้วเนาะสัปดาห์นี้ครูพามาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกค่ะ ยุคโควิดต้องเที่ยวแบบนี้นะ ที่นี่ณที่ตรงนี้เป็นป่าธรรมชาติ เป็นน้ำตกธรรมชาตินะ ไหลมาจากเทือกเขาสูงนู้นนะเป็นลำธารเป็นแหล่งต้นน้ำ ตรงนี้เรียกว่าเหนือคลองนะคะ อยู่ที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครที่จะมาเที่ยวนะคะ นั่งรถจากกรุงเทพ ขึ้นเครื่องบินก็ได้ มาลงที่สนามบินพูนพินนะสุราษฎร์ธานี แล้วก็ต่อรถมาที่นี่ก็ประมาณ 60-70 โลถึงนะคะแยกกันนิดเดียวเอง ธรรมชาติสวยงามค่ะ ลองดูเนาะธรรมชาติ เราจะพูดแบบนี้ ในก้อนหินแต่ละก้อนน่ะนะก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะ ลำธารก็สวยใส ที่ตรงนี้เราจะมี โขดหินเป็นโขดหินที่สวยมากเลย และเป็นโขดหินที่สามารถเอาไปตกแต่งประดับ บ้านประดับสวนได้ด้วย น้ำก็ใสสะอาดนะคะ ชาวบ้านใช้น้ำตรงนี้แหละ เป็นแหล่งทำการเกษตรและอุปโภคบริโภค สวยงามจะเห็นว่าริมด้านนู้นนะคะ จะเป็นสวนปาล์มนะ แล้วก็จะเป็น ภูเขา น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แต่ละวันนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะแต่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวส่วนตัว private นะไม่ได้เป็นทางการอะไรเพราะตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวชุมชน แต่มันอยู่ในป่าในเขาใครที่รักธรรมชาตินะเข้ามาได้เลยนะคะ
บอกแล้วนั่งไว้
ไม่ใช่
อาจารย์คุมนั่นไว้ไง
เฮ้ยตรงนี้มันน่ากลัว
ตัวอะไรนั่นไงก็เห็น
ตกไปก็ทั่วได้เลยดิ เหรอ โอ้ นั่งเลยนั่งนั่งนั่งจับนั่งจับนั่งนั่ง น่ากลัว เล่นน้ำเลยค่ะช่วงสงกรานต์จะมีคนมาเล่นน้ำกันเยอะมากมายเลยสวยงามมาก น่าไปเที่ยวแต่ว่าลงไปไม่ได้ <laughs> น่ากลัว และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ครูพามาเที่ยวในสัปดาห์นี้ค่ะ เนื่องจากว่าฝนกำลังจะตกแล้วครูต้องรีบหนีฝนแล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกติดตามกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า